ยุคปัจจุบันเนี่ยโคตรลำบากเลยเศรษฐกิจแย่มากๆนะพี่
ครับ ครับ
สินค้าราคาเกษตรก็ตกต่ำมากๆพี่
ครับ
จริงๆพี่รู้ไหมตอนนี้มังคุดที่นครศรีธรรมราชบ้านผมเนี่ยออกมาเยอะนะ
ครับ ครับ
ราคาตกต่ำมากอะพี่
โอ้โฮ
ต่ำสุดๆ พี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนหนัก
ครับ
แล้ว
ครับ
ไม่ใช่เป็นเฉพาะปีนี้นะ เป็นอยู่ทุกๆปี
ครับ
เอาง่ายๆยกตัวอย่างปัญหามังคุดราคาตกต่ำที่นครศรีธรรมราชอะมันเป็นทุกปีอะ
ครับ ครับ
เฮ้ยทำไมนักการเมืองไม่คิดจะแก้
ครับ
ทุกปัญหามีทางออกอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าคุณคิดจะแก้ก็แก้ได้คุณประกันราคาไปเลย
ครับ ครับ
ใช่ไหมพี่ไม่ใช่ปล่อยให้เขารับกรรมทุกๆปีทุกๆปี
ครับ ไอ้นโยบายที่จะแก้ปัญหาเกษตรกรเนี่ย ผมได้ยินมาตั้งแต่ผมจำความได้
ใช่
จนกระทั่งวันนี้มันก็ยังมีนโยบายเพื่อเกษตรกรอยู่
ถูก
แต่ทำไมอ่ะ เป็น เป็น เป็นกลุ่มบุคคลที่มีนโยบายจากรัฐบาลนะช่วยเหลือมากที่สุดเลย
ถูก
แต่กลับกลายเป็นกลุ่มบุคคลที่ลำบากที่สุด
ถูก
มัน มันเป็นเรื่องแปลก ซึ่งประชาชนทุกคนต้อง ต้อง ต้องเอะใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถูกถูก ถูก ส่วนประชาชนกลุ่มหนึ่งที่เขาตื่นรู้แล้วนะเขาก็โทษประชาชนกลุ่มที่ไปเลือกไอ้นักการเมืองชั่วๆพวกเนี้ยพี่
ครับ ครับ
ว่าเออคุณก็เลือกไปเองนี่ คุณต้องรับกรรมสิโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรอ่ะ
ครับ
เออ แต่บางทีเราก็เห็นใจเขานะพี่แล้วเขาคือคนไทยเราก็ต้องช่วยกันเนาะไทยภักดีเองเราก็ต้องช่วยเป็นปากเสียงพี่น้องเกษตรกรเนาะเพราะพวกเราเองก็ไปคลุกคลีกับพี่น้องเกษตรกรมาแต่มานานแล้วอะนะหลายพื้นที่เราก็ไปช่วยแก้ปัญหาเขาไปช่วยส่งเสียงถึงความเดือดร้อนของเขาให้รัฐบาลได้รับฟังนะ
<chuckles> ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะพี่น้องชาวนา
ครับ
นะพี่เองก็ได้ไปทำนาปลูกข้าวเออ
ปลูกข้าว <laughs>
มันต้องปรับโครงสร้างราคาข้าวเปลือก
ครับ
นะครับเพราะเห็นส่วนต่างอยู่แล้วว่า
ครับ
วันนี้ชาวนาขายข้าวหกเจ็ดบาทเอง
ครับ
ไปซื้อข้าวในห้างกินข้าวสารตั้งห้าสิบอ่ะส่วนต่างมันเยอะ
ครับ ครับ
ก็รัฐควรกำหนดโครงสร้างราคาเปลือกที่
ครับ
แบบเป็นธรรมให้ได้อ่ะก็คือต้องเพิ่มข้าวเปลือกให้ชาวนาเนาะ
อืม ครับ
ให้ราคาสูงขึ้นอ่ะเขาจะได้อยู่ได้โรงสีก็ได้กำไรแบบพออยู่ได้เหมือนกันใช่ไหมคือปรับโครงสร้างราคาข้าวเปลือกนะพี่ไม่ใช่แค่ว่าโรงสีจะขาดทุนนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
คือแค่เขาขาดทุนกำไร
ครับ
พ่อค้าข้าวสารก็ขาดทุนกำไรแค่นั้น
ครับ
เพื่ออะไรขาดทุนกำไรเพื่อที่ให้ชาวนาอยู่ได้อะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะวันหนึ่งชาวนาตายหมดอะ
ครับ โอ้ตอนนี้เลิกไปเยอะ
แล้วคุณจะเอาข้าวไหนมาสีคุณจะเอาข้าวไหนมาขายถูกปะ
ครับ ตอนนี้ชาวนาเลิกเยอะมากครับ
เยอะไม่เลิกได้ไงพี่
ครับ
ล่าสุดที่ผมดูข่าวก็
ครับ
วันนี้ขายข้าวได้เกวียนละ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทห้าพัน
ครับ
ถึง หกพัน บาท
ครับ
แต่ต้นทุน เจ็ดพัน บาทติดลบเท่าไหร่แล้วพี่ทำไปก็เจ๊งอย่างเดียวอะ
โอ้โห <chuckles> คือผมมองนะ สังเกตนะ นโยบายแต่ละนโยบายเนี่ย มันมีมูลค่าเป็นหมื่นล้านแสนล้านนะ
ครับ
แต่เวลาที่เขามาช่วยเกษตรกรเนี่ย ทำไมเขาช่วยได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย บางทีผมก็คิดถึงนะ ไอ้ราคาข้าวอาจจะเป็นเพราะว่าถูกกำหนดโดยกรมการค้าภายในของกระทรวงพาณิชย์หรือเปล่า คือถ้าเขากำหนดอย่างเงี้ย มันก็เท่ากับว่าทั้งประเทศมันก็คือราคาเดียวกัน ซึ่งมันไม่ถูกนะ การแข่งขันมันไม่เกิด มันเหมือนการผูกขาดโดย โดย โดย โดยในตัวมันเองอะ
ธุรกิจไฟฟ้าตอนนี้มีแต่ขึ้นเอาขึ้นเอา
ครับ
ใช่ไหมราคาก็มาตรฐานนะเขาไม่ต่ำลงนะเขาขึ้นเอาขึ้นเอา
ครับ ครับ ครับ
ถ้าต่ำหน่อยเรื่องไฟฟ้าก็เอาภาษีประชาชนมาอุด
ครับ <chuckles>
<laughs> ก็คือไม่ต่ำแหละนายทุนยังได้กำไรเท่าเดิมผมว่าสินค้าเกษตรทุกชนิดนะ
ครับ
ควรเป็นราคามาตรฐาน
ครับ
ไม่ใช่ว่าต่ำลงต่ำลงทุกวันนี้
ครับ
เหมือนทุกวันนี้พี่ถูกป่ะ
อืม ครับ
เออแต่มาสูงขึ้นช่วงไหนช่วงที่พี่น้องเกษตรกรไม่มีผลผลิตไม่ว่าจะเป็นยางปาล์มทุเรียน
ครับ
อ่ามังคุดข้าว
ครับ
ลำไยแตงโมต่างๆคือควรมีราคามาตรฐานให้เขา
ครับ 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 บางทีก็แอบคิดนะว่านักการเมืองกับไอ้ ไอ้นายทุนต่างๆเนี่ยเขาร่วมมือกันอยู่
มันร่วมแน่นอนเพราะวันนี้พี่พูดเองนี่ว่าทุกวันนี้เงินซื้อเสียงเป็นใหญ่
ครับ ครับ
นักการเมืองที่ไม่ทำธุรกิจสีเทามันก็ต้องเป็นลูกน้องนายทุน
ครับ
เพื่อเอาเงินจากนายทุนมาซื้อเสียง
ครับ
ซื้อเสียงเสร็จชนะเลือกตั้งเสร็จ
ครับ
ก็เข้าไปเป็นสส
ครับ
ไปอยู่ในสภาเป็นรัฐมนตรีก็ต้องบริหารประเทศเพื่อเอื้อกับเจ้านายของคือนายทุนที่เขาไปยืมเอาเงินมาในการซื้อเสียงไงการเอาเงินไปซื้อเสียงคือการทำอะไรประชาธิปไตยนะ
ครับ ใช่ๆ
ถูกไหมพี่
ๆ ครับใช่
เราทำไม่ได้
ทำลายประชาธิปไตย
ต่อให้ไม่มีสส
ครับ
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่วันหนึ่งเราจะทลายการซื้อเสียงให้หมดไปให้ได้ด้วยการขับเคลื่อนนำความคิดของพวกเราทุกๆคนในพรรคเนี่ย
ครับ
นำพาการเมืองที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้เห็น
ครับ
ฉายภาพให้เขาเห็นว่าการซื้อเสียงมันทำลายชาติอย่างไรบ้างพี่น้องประชาชนจะเดือดร้อนจากการซื้อเสียงอย่างไรบ้างเราจะพูดเรื่อยๆให้ความรู้เรื่อยๆกระตุกสังคมไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราเชื่อว่าสังคมจะเปลี่ยนเป็นสสแล้วไงอ่ะสสจากการซื้อเสียงอ่ะ
ครับ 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 ใช่
ใช่ไหมมันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรือเปล่าไม่มี
ครับ
ใช่ไหมไม่เป็นสสแต่ได้ทำงานเพื่อประชาชนอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีจะดีกว่านะ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมแต่ผมเชื่อพี่วันหนึ่ง
ครับ ครับ
ประชาชนจะเปลี่ยนความคิด